อ้าวมาพวกมึงรอบแก้ตัว ใส่น้ำตาลเลยนะ แล้วก็คนเหมือนเดิมเบกกิ้งโซดาแล้วก็รีบคนเหมือนเดิม รีบคนรีบคนอยู่ แล้วก็รีบใส่รอบนี้ เป็นรอบ battle โอ้ยรอบนี้มันมาว่า สีสวยมาก มาแล้วก็เอาทับปี้เหมือนเดิม เอามากดลงไป ดูเหมือนจะ perfect เอ้าแม่งไม่รู้ ชิบหายแล้ว ติดอีกโอ้โห อุ้ยอุ้ย มันเป็นรูเต็มเลย แต่สีได้อยู่นะมามาดูว่ารอบนี้แม่กูจะชนะไหม
무궁화 꽃이 피었습니다.
นี่เกี่ยวไปเลยอุ้ย ชนะเรา แม่กูรวยเลยเนี่ย โอ้โห